สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าพ่อหน้าแตกกันในเกม Line Rangers Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เจ้าพ่อเองก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ เก้าสิบเอ็ด กันแล้วนะครับเย้เราพร้อมที่จะตบหน้ากันหรือยังก็ตามนั้นนะครับผมก็พร้อมที่จะตบหน้ากันหรือยัง part ที่ผ่านๆมาเปิดไปนี่กูตบเป็นชุดเลยนะครับไม่รู้ว่า part นี้จะได้ตบขนาดนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ที่พวกคุณเห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผู้ชมทางบ้านที่เขาฝากรหัสมาให้ผมเปิด Gacha กันส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมนั่นเองก็สามารถเข้าไปกดติดตามหรือ add เพื่อนก็ได้นะครับผมผมรับเพื่อนจนกว่าเพื่อนจะเต็มและต่อมานะครับผมผมเองก็อยากจะแนะนำร้านขายเกม Steam ในราคาถูกนะครับเชื่อใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อร้านของเขาก็คือ Panda Lamon นั่นเองนะครับผมซึ่งชื่อร้านของเขานะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยหรือจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช แพนด้าลามอน ตามนี้นี่เองนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์และช่วยกันอุดหนุนเกมแท้กันเยอะๆนะครับถ้าคุณเป็นเกมเมอร์ตัวจริงคุณต้องอุดหนุนเกมแท้เท่านั้นและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมหรือชอบ channel ของผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปก่อนที่จะเม้น ไอ ดี ของแต่ละท่านลงไปนะครับยังไงผมเองก็ต้องขอรบกวนเวลาสักนิดนึงนะฮะเอาแล้วนะครับผมเมื่อผมบ่นเสร็จแล้วนะครับก็ไปเปิด Gacha กันเลยดีกว่าครับเหมือนเดิมนะครับผมผมก็จะมาเปิด Gacha Platinim ห้าตัวแถมฟรีอีกหนึ่งตัวได้ Ranger ห้าดาวถึงเจ็ดดาวนั่นเองใช้ Ruby ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งวันที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยก็จะเป็นวันที่สิบเก้าเดือนที่สี่นะครับก็ยังไม่หมดกิจกรรมคูณสองซึ่งกิจกรรมคูณสอง หกดาวและเจ็ดดาวนี้ก็จะหมดวันที่สิบเก้าเดือนสี่เวลา สามทุ่มห้าสิบเก้านาทีซึ่งเวลาในตอนอัดคลิปตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณที่ตีหนึ่งห้าสิบนาทีนะครับก็ง่วงกันเลยทีเดียวเชียวผมคิดว่าถ้าเปิด Gacha ไปนี่ผมตื่นแน่นอนนะครับคงไม่ง่วงนะน่าจะตบหน้าหลายทีอยู่นะครับผมกฎในการเปิดของเขาก็คือกดรัวๆนะครับก็น่าจะเป็นแบบกดปุ๊บแล้วกดข้ามแม่งรัวๆไปเลยแล้วค่อยไปดูตัว Ranger อีกทีนะฮะน่าจะเป็นประมาณนั้นก็กดไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby หนึ่ง สอง สามรัวๆนะหนึ่งมาดิมันรัวๆกูรัวกูรัวแล้วกูรัวแล้วกูรัวโอ้โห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 อือหือกูเห็นกับตาเลยหกดาวสองตัวเจ็ดดาวอีกหนึ่งตัวอือหือโอ้โอ้หน้ากูนี่บอกช้ำแน่ๆตัวที่เปิดได้เมื่อกี้นะครับนั่นก็คือตัวแรกเลยก็คือ Hitman นะครับผมห้าดาวตัวต่อมาก็จะเป็นโคนี่ปีศาจนะครับห้าดาวเช่นกันตัวต่อมาก็จะเป็นซอทรงเสน่ห์นะครับหกดาวนั่นเองตัวต่อมาก็จะเป็นแกะเจ้าสำราญนะครับนั่นก็คือเจ็ดดาวนั่นเอง หน้ากูนี่ เจ็บแน่ๆนะครับตัวต่อมาก็จะเป็นซินดี้ห้าดาวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผมที่เปิดได้จาก Gacha Platinim ก็จะเป็นแซนหกดาวนั่นเองล็อกเกอร์แซนนะครับก็มารวมกันนะฮะก็ตบหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ที่นะครับผมก็ต้องตามกฎและกติกานะครับหนึ่ง สอง สามอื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 ม อืมตบไม่ยั้งเลยกูหน้าคนนะเว้ยไม่ใช่ลูกปิงปองจะตบเอาตบเอาไอ้สัตว์เอ้ย แสบนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับเหี้ยน้ำตาไหล เหี้ยน้ำตาแม่งคอเบ้าเลยนี่ครับผมก็ถือว่าเป็นการแสดงสนุกเฮฮาเล็กน้อยนะครับผมก็เป็นการแสดงเท่านั้นแหละความจริงเจ็บไหมเจ็บครับ <laughs> แต่เจ็บเพื่อคนดูนะครับให้คนดูสนุกเฮฮาไปนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับทำคลิปเรามาดูกันเฮฮานะครับไม่ต้องซีเรียสเครียดไปกับเกมนะครับผมวันนี้ก็หมดการเปิด Gacha เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูการเปิด Gacha ครั้งนี้จนจบและก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กันแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีๆและไม่ดีจากเจ้าพ่อหน้าแตกกลับไปอย่างที่เห็นแน่นอนเลยแล้วก็ได้ยินเสียงตบหน้าดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะไปอย่างที่เห็นเลยนะครับก็อืมกูโรคจิตนั่นเองนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับผม